สวัสดีครับ สวัสดี พี่ พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ อยู่กับผมมอสพาชมป่าชมเขานะครับพี่พี่ วันนี้เนี่ยผมก็มายังที่บ้านผมนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะพา แม่กอลัมและกอลัมเนี่ยมา ดูหมูนะ ไม่รู้ว่าพี่ตั๊กเนี่ยได้ให้อาหารหมูยังนะ วันนี้เลยนะครับผมถ้ายังมาให้เนี่ยผมก็จะ ให้อาหารหมูด้วยนะครับผมแล้วก็จะพา แม่กอลัมเนี่ยให้อาหารหมูด้วยนะ จะสอน ด้วยนะครับผม ก็นี่เลยนะ เป็น วันที่สวยงามอีกวันหนึ่งนะครับผมท้องฟ้านี่สวยมากนะนี่ บรรยากาศนี่สวยมากเลยนะครับพี่ๆแถวบ้านผมเนี่ยช่วงเย็นๆเนี่ยจะสวยมากๆเลยนะครับผมต้องบอกเลยนะว่าวิวเนี่ยหลัก แปดสิบนะครับ นะ ก็บางวันเนี่ยก็โคตรสวยเลยนะครับพี่ๆโอเคนะเดี๋ยว เราเนี่ยเดินเข้าไปเลยนะครับผมแม่กอลัมและกอลัมเนี่ยรอผมอยู่ แล้วอยู่ข้างหน้านู่นเลยนะโอเคครับพี่ๆไปเดี๋ยวถ้าไม่ไปกันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยเข้าไปกันเลยครับ ไปครับพี่ ไป ไปกันแล้ว นี่นะ ผมจะพามาดูหมูนะไม่รู้ว่าพี่เบส เนี่ยให้อาหารหมูอย่างนะ ไม่รู้ว่าพี่ตังเนี่ยให้อาหารหมูอย่างนะครับ
มาเอ้ยไปไหนมาเนี่ย
อยู่จากบ้านลงมาพี่พามาดูหมู
ลองดูเหรอลองไปจับหมูแล้วหมูลองคล้องอยู่นะ
ใช่ ใช่โอเคพี่
มันพอไปนะ
โอเคพี่ ไป ไปดูหมู ดูยูทูบ ไปกันแล้ว
มาแดน
ไปป้ามันนี่ ก็ไอเดนเนี่ยกินข้าวเลยนะพี่พี่ ไอเดนสู้บอกกันเคยใช่ไม่ได้สู้ ไป ไอเดนเนี่ยกินข้าวอยู่นะ ก็ผมเนี่ย ผมเนี่ยถ่ายเจอไม่ได้นะเพราะไอเดนเนี่ย ไม่ได้ใส่กางเกงด้วยนะครับ โยหมู หมู กินไม่ได้นะยังไม่สุกอย่าอย่าเฮ้ย ไปอย่า พี่เบส ผมว่าน่าจะให้อาหารหมูนะ ฮะ ก็นี้เนี่ย ก็ผมว่าน่าจะต้องล้างหมูล้างคอกหมูนะ เพราะ คอกหมูเนี่ยมีแต่ เศษหญ้าแล้วก็มี พวกขี้หมูเต็มเลยนะ หมูนี้ตัวตัวไวนะครับผมแต่ว่ามัน แห้งนะ ไม่ค่อยอ้วนนะครับผม นะ นี่นะ บรรยากาศยามเย็นนะครับ เอ้ยอย่าอย่าป้า อย่าไปอย่าไปตีมัน หมู หมู กินไม่ได้ กินไม่ได้ ยังไม่สุก กินไม่ได้เป็นหมูเลี้ยง หิวก็กินไม่ได้ เรากินของสดไม่ได้ หมู ไป เดี๋ยวพี่เอาถูเชยอ่ะ อ๋อพอดีเลยนะ พี่ตั๊กเนี่ยยังไม่ได้ให้อาหารหมูนะ เดี๋ยว โยบอเยเกชูเยซูเยมเชยอ่ะ
对เหรอ
อืมจะเพลนะ
เอาไม่อยากว่า
ตั้งยี
ว่า
มาพี่ตั๊กมา
อะไร
เดี๋ยวให้อาหารหมูดีกว่า
โอเคเดี๋ยวน้องมอสจะหั่นให้เราดูทุกคน
อ่าไม่ถ่า พอดีเลยพี่ตั๊กยังไม่ได้ให้อาหารหมูนะ
ก็
ก็ผม
อ่า มา
ก็
นี่นะ
นี่นะ
ทุกคน
ก็ ต้นกล้วยจะหมดดูพี่ตั๊ก
อืม
เดี๋ยวก็ พี่ตั๊ก โชว์ความฉลาดให้ดูนะ มาชิน้องเยชิน้องอยู่ ชิน้องดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเตอร์เดี๋ยวเตอร์ปุ่นอ่ะทองบอก
ไปมิสเตอร์ชี
เดี๋ยวมาอ้องไปนะอ้อง อ้องไป
ไปมิสเตอร์ชี
อ้องที่ไหนวะเอาเดี๋ยว
นี่นะ
เออมือมือนะตุย ต้องต้องเตรียมจุ๊อ่ะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอานะไม่ได้นะ ตียาวอ่ะ อ่า ใครเรียกวะ แล้วมอสไปไหนมาเนี่ย
ฮะ
มอสไปไหนมา
ไปไหนมาอะไร
เพิ่งเพิ่งกลับเพิ่งเพิ่งลงมาเหรอ
เพิ่ง เพิ่งอยู่จากบ้ ลงมาเถอะ
ที่เดือดได้ยินดีเติมอ่ะ
ทองเมื่อกี้เมื่อคุยน่ะแกล้งหยิบเลย พี่หมูร้อนเนี่ย
อืมมันก็ขายเกียร์ขามันก็
มีกั้นไหม
กัดเดียวทำหิวอะ
เดี๋ยว อืม กินไหม กินนะ เฮ้ยไปตีมัน
ตีหมูได้ไงเนี่ย
ไงก็ล้ำตีหมู
เฮ้ยไม่ได้นะยังไม่ได้นะเอาคุยกันหน่อยดิ หมูไม่ได้นะ หมูเอาไว้ดูนะเอาไว้เลี้ยงนะ เออ เออเดี๋ยวเธอ
นี่ พี่ตั๊กเนี่ยก็หั่นแล้วนะครับผม
ใช่ครับผมก็เดี๋ยว
แล้วก็มี
เราจะหั่นนี่มันเริ่มโตนะพี่เราก็จะหั่นแบบหยาบๆนะไม่ได้ละเอียดมาก
ใช่ครับ
แล้วก็เราจะใส่หัวอาหารแล้วก็เป็นลำนะครับผมผสมให้มันกิน
ลำนะไม่ให้เต้นระบำใช่ไหม
ใช่ครับผมก็บางทีผมก็มีเต้นบ้างอะไรบ้างไงพี่
อ๋อ
ตอนเที่ยงก็ผมก็จะให้กินแบบไอ้พวกใบบอซ่ามั่งกระถินมั่งอะไรครับผม
อืม
รอบก่อนเนี่ยน้องมอสมาดูเกือบกินขาน้องมอสอ่ะ
อืมมันหิวจัดไง
อืม
กัดแล้วก็กัดเจ็บด้วยนะพี่
ใช่พี่ไม่เชื่อว่าให้น้องมอสแย่ดูให้ดู
ไม่เป็นไรนะ ก็ ก็แม่กอลัมกับกอลัมนี้มาดูใหญ่นะ แต่เราแค่ให้มาดูนะเดี๋ยวเราสองคนนะทำกันเองใช่ไหม
อืม ใช่เราสองคนเหรอครับ
เรา สองคนนะไม่ให้คนเดียวนะ
เราสองคนเหรอ
เราสองคน
ผมทำอยู่คนเดียวครับเนี่ยไม่ใช่สองคนครับน้องมอสถ่ายคลิป
ก็เดี๋ยวผมก็ช่วยนะเดี๋ยว
ไม่ไม่เหมือนกันไม่ผมไม่เชื่อครับ
เดี๋ยวสักพักเราผมปิดกล้องเดี๋ยวผมก็ไปช่วย
ไม่ครับ
พี่ตั๊ก
อืม
เดินขาให้หมูสักข้าง
เดี๋ยวขาขาน้องมอสเหรอ
ขาพี่อ่ะ
มาหรือเปล่า อืม
อืม
พอแล้วคนพอแล้วหกตัวพอแล้ว
นี่นะพอนะ พอใช่ไหม
พอแล้วไม่พอต้องเต็มกระมังเนี่ย
อืม หมูนี่กินเยอะนะ กินวันละสองสามมื้อใช่ไหม
ใช่
ดูมารอเลยนะ แล้วต้นกล้วย มันจะพอเหรอพี่
มีอยู่ข้างล่างอีกอ่ะ
อ๋อ
หวานลงมาไปแบกหน่อยดิ
อ๋อไม่เป็นไรผมเก่งจ้ะ แต่ต้นกล้วยหนักนะ ต้องไป
ไม่ถ้าถ้าใจเราได้มันก็แบกได้แหละ
อืม โอเคนะไว้เดี๋ยวผมนะปิดกล้องรีบช่วยพี่ตั๊กดีกว่านะครับผม
ครับผม
พี่ครับก็แม่ก็ลำเนี่ยก็อาสาที่จะไปแบกให้นะโหเขาเนี่ยแข็งแรงมากเลยนะครับผม ต้นกล้วยเนี่ยประมาณ ยี่สิบโลนะจะได้อยู่นะ
ไม่น่าถึงครับ
ถึงไหมประมาณสิบห้าได้อยู่นะ
ไม่ถึงครับประมาณสิบโลได้พอดี
อ๋อสิบโลใช่ไหม
นี่
แล้วมันหนักนะ
หนักได้อยู่ครับ
อืม นี่นะ แต่หมูร้องนี้ดังมากนะ
ใช่ครับ
ครับผม
ต้องขออภัยพี่นะว่าถ้ากล้องเสียงหมูดังก็ต้องขออภัยด้วย
ใช่ครับผมถ้าเสียงหมูดังเนี่ยขออภัยนะ เดี๋ยวถ้าผมฟังดีเยอะเนี่ยผมอาจจะเอาไป ทำเป็นหมูหันนะ นี่ มาเลยพี่ตั๊กเดี๋ยวรีบทำดีกว่า
อ่ะโอเค
หมูนี้ร้องใหญ่เลย
จัดไปไม่ลองเล็กนะ
ไป โอเคครับเดี๋ยว มาช่วยพี่ตั๊กทำดีกว่านะเดี๋ยวผมไปตักอันนี้มาใช่ไหมลามาใช่ไหม
ครับผม
โอเคครับผมไป นี่นะพี่พี่ ก็เราก็ได้ไปเอาลามาแล้วนะครับผม นะ นี่แล้วก็เราต้องคนๆด้วยนะครับ เราก็นะเราก็ให้หมูเนี่ยกินกระถินก่อนนะ จะได้หมูเนี่ยไม่ร้องนะครับ
มันร้อยกันลูกวะ มันรู้อะ
ตอนนี้มันรู้นะว่ามันจะได้กินแล้วนะครับผมจะได้กินอาหารแล้วนะ หมูร้องหมูร้องดังมากเลยนะ มันหิวมากเลยนะครับ
ผมครับ
นี่นะพี่พี่ เราก็ทำเสร็จแล้วนะครับผม หมูเนี่ยหิวมากนะร้องใหญ่เลยนะ
เออโอเคโอเค มันรู้เรื่องเนี่ยมันให้เราขอมันก็ให้อะเนี่ย
ใช่
น้องหมอฝึกดีนะเนี่ย
อ๋อ
เพราะว่ามันนี่นะเขารู้เรื่องอยู่นะ
ใช่เขาก็พูดไทยพอได้อยู่เปะ
พูดได้เลยเหรอ
ใช่นะแบบนี้เก่งเลยนะ
โอ้เก่งมากเลย
เขาพูดเก่งนะเขาก็เรียนรู้ด้วย
ดูดูดูหมู เงียบอะไรเงี้ยเงียบเลย
เนี่ย หมูเงียบนะโหดลงหูเลยพี่ตั๊ก นี่นะ หมูกิน ได้กินอาหารที่นี่เงียบเลยนะครับพี่ นะไป เราก็ได้ให้อาหารหมูแล้วนะ
ใช่ครับผม
ไปเดี๋ยวพี่ตั๊ก
ฮะ
เดี๋ยวพาแม่กระลำเนี่ยเดินเล่นก่อน ไป เยอะเลย ไป เดี๋ยวผมเนี่ยจะพาแม่กระลำเนี่ยไปเดินเล่นสักแป๊บหนึ่งนะเสร็จแล้วก็เดี๋ยวผมก็จะปิดคลิปเลยนะ จุ๊บลือตัดนะ ไป เดี๋ยวข้างล่างเสร็จแล้วก็ผมเนี่ยจะปิดคลิปแล้วนะ ลีแค่แค่ แค่แค่ แค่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  ไปนะครับผมไป ไป ไปแล้วกอลั่ม โอเคนะพี่พี่ เนี่ยผมก็มาถึงแล้วนะ ท้องฟ้านี่สวยมากเลยนะครับผม นี่ นี่นะพี่พี่เก่งขยันมากนะ เอ้ยเจ้านายย่าย่าเจ้านายอย่าเล่นอย่าเล่นอันตราย เจ้านายนี่ ถากหญ้าข้างถนนนะ เก่งมาก เจ้านายสวัสดีกล้องหน่อยเลย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถ่ายคลิป
ชายคลิป
เออ โอเคนะ ไปเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะต้องขอปิดคลิปแล้วนะครับผม นะก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะ พา กอลั่มแม่กอลั่มเนี่ย ให้อาหารหมูนะครับ นะครับผมเดี๋ยว ผมเนี่ยขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เลยนะครับผมใครที่เข้ามารับชมคลิปผมเนี่ยผมขอพี่คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับผม